Metaverse จะมีมูลค่าสูงถึง ห้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐภายในปี สองพันสามสิบ นะครับ เขาบอกว่า Metaverse ยังไม่ตาย ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น แล้วก็ปัจจัยลบอะไรที่มากดดันตัว Metaverse อยู่นะครับ หรือว่าเฮ้ย ครั้งก่อนที่มัน FOMO กันมาเนี่ย ตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างแล้ว เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับ ก็ตอนนี้อยู่กับช่อง Nay Wattanai นะครับ ที่ปกติเราก็จะเล่าเรื่องอะไรกันใน TikTok แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นคอนเทนต์แนวเชิงลึกนิดนึง ให้มันยาวขึ้นในช่อง YouTube นะครับ ใครเป็นแฟนคลับก็แวะมาเจอกันได้นะครับก็ถ้าใครติดตามกันอยู่นะ เรื่อง geopolitics ภูมิรัฐศาสตร์ ตอนนี้เปลี่ยนมาเรื่องเอ่อภาพรวมหรือว่า economics อะไรพวกนี้บ้างแล้วเหมือนกันครับ ก่อนจะเข้าเนื้อหานี่พาไปดูตัว Metaverse ตัวหนึ่งของทาง On Cyber นะครับ เป็นแพลตฟอร์ม Metaverse ที่อืมเขาเรียกอะไรอะเหมือนโลกเสมือน แต่แค่ยังไม่ได้ใส่ วี อาร์ เอ อาร์ เท่านั้นเอง เป็นไงครับ ให้ลองกระโดดเล่นก่อน อ่า เราจะไม่เล่นเยอะ เดี๋ยวคน อือหือ อ่ะให้ดูเป็นพอเป็นกระแสละกันไปกันต่อนะครับ เดี๋ยวจะไม่ได้คุยเรื่องเนื้อหากัน ก็ตัวประเด็นหลักที่จะคุยกันในวันนี้ก็คือ Metaverse ยังไม่ตาย มีมูลค่าสูงถึง ห้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐภายในปี สองพันสามสิบ นะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังได้ research ของทางที่ที่หนึ่งมานะครับ ก็มาอ่านแล้วก็เฮ้ยมาแชร์กันหน่อยดีกว่า เขาบอกว่า Metaverse Sector อาจจะสูงถึง ห้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐภายในปี สองพันสามสิบ เขาบอกว่าใหญ่เกินที่จะถูกละเลยหรือเปล่านะครับ มันก็อาจจะมาก็ประมาณ สองห้าเจ็ดสาม นะ พศไทยบ้านเรานะครับ ก็เป็น research ของทาง McKinsey McKinsey มั้ง McKinsey McKinsey and Company นะครับ ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะเอ่ย แล้วก็เขาก็มีคำพูดว่าปีที่แล้วอะคริปโตเนี่ยลดลงต่ำกว่า หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์เลยนะ ตัว Market Cap อะไรกระจุยเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าคนที่เป็นผู้เล่นก็หายไปเยอะ แต่ว่ามีส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นมาในช่วงนั้นก็คือตัว Metaverse หรือว่าตัวโลกเสมือนจริงนี่เองที่เป็นกระแสขึ้นมาในช่วงหนึ่งนะครับ มันจะมีโครงการที่เกี่ยวข้องที่เอาไปใช้กันอย่างกว้างขวางอยู่ช่วงหนึ่งก็คือถ้าใครไม่รู้จักอย่าง Decentraland หรือว่าอย่าง The Sandbox นะครับ ก็เป็นโครงการ Metaverse ที่เป็นชั้นนำของทางตัว Blockchain เหมือนกัน ก็จะมีของทาง Sotheby ก็มาจับมือกับ Decentraland ก็เป็นโรงประมูลของเก่านะของ Sotheby ถ้าใครไม่รู้จักดังมากระดับหนึ่งเป็นภาพแวนโก๊ะภาพอะไรก็มาประมูลที่นั่นนะครับ แล้วก็จะมีของทาง Snoop Dogg ที่เข้ามาจับมือกับ The Sandbox นะครับ ก็จะมีการเข้ามาทำโลกเสมือนจริงกันในนี้นะครับ ก็ค่อนข้างคลึกครื้นกันอยู่ช่วงหนึ่งเหมือนกัน ช่วงนี้ก็อ่าคนเริ่มไม่สนใจละ เขาบอกว่าแม้จะมีความพ่ายแพ้บ้างก็ตามนะครับ แต่ว่าใน Twitter พูดกันอย่างแพร่หลายเลยว่าเออ Metaverse อะล่มสลายไปแล้วนะแหมถ้าเกิดใครพูดคำนี้ก็คือครับไม่ไม่จริงนะครับ ยิ่งมีกระแส เอ ไอ ช่วงนี้มาด้วยนะ ยิ่งคนที่ไม่สนใจ Metaverse ก็เข้าไปใหญ่นะครับ Mark Zuckerberg และ Meta เขาบอกว่าล้มเหลวในปี สองพันยี่สิบสอง นะ แต่ว่าโอกาสที่ Metaverse จะกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันมันมันมีนะ ประจำวันมันเพิ่มขึ้นอยู่ในทุกๆปีนะครับ ที่จะเข้ามา Meta ก็บอกว่าเออ we believe in the future of connection in the metaverse นะครับเขาก็ยังเชื่ออยู่เหมือนกันถ้าใครเข้าไปที่เว็บ Meta นะ เออถ้าใครไม่รู้อะตอนนี้ Metaverse อะได้รับความสนใจจากแบรนด์ธุรกิจชั้นนำค่อนข้างพอสมควรเพราะว่ามีบริษัท จดเครื่องหมายการค้ากว่า ห้าพันแปดร้อยห้าสิบ รายการในสหรัฐนะครับเกี่ยวกับ Metaverse ในเรื่องของ เอ็น เอฟ ที สินค้าและบริการก็จะมีอยู่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก นะก็เยอะพอสมควรมกราสี่ร้อยอย่างเงี้ย มีนาเยอะหน่อยเจ็ดร้อยแล้วก็ตอนสุดท้ายเป็นช่วงธันวาสามร้อยนะครับ ทางคุณไม้ก็ออกมาให้ข่าวตรงนี้นั่นแหละครับถ้าใครอยากได้ตัวเลขเต็มๆก็ไปอยู่อยู่ที่คุณไม้นะก็มีเรื่องจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าค่อนข้างเยอะแล้วก็จะมีของ เอ็น เอฟ ที เหมือนกันที่จะตอนนี้จดไป เจ็ดร้อย เจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก แล้วเหมือนกันนะครับสำหรับ เอ็น เอฟ ที นะมกราถึงธันวาคมนะครับ ตัวเทคโนโลยีดังกล่าวอ่ะอืมมันดึงดูดผู้คนอย่าง Rolex Nike Adidas Reebok ให้เข้ามาเหมือนกันแล้วก็มีแฟนคลับคนรักรถอย่าง บี เอ็ม ดับเบิลยู หรือ Mercedes-Benz ก็เข้ามาทาง Metaverse พอสมควรก็ยื่นจดเครื่องหมายการค้านะครับ Mercedes-Benz น่าจด เอ็น เอฟ ที ด้วยนะแต่ว่าทาง บี เอ็ม ดับเบิลยู อ่ะจดแค่ Metaverse อย่างเดียวนะครับ ทางคุณเจสันนะผู้บริหารของ Accenture เนี่ยเขาก็บอกว่าเออเขาเชื่อว่า Metaverse อ่ะจะมาส่งผลกระทบต่อทุกธุรกิจมาทั้งในแง่ของผลิตภัณฑ์นำเสนอวิธีการจัดการผลิตภัณฑ์แล้วก็วิธีการดำเนินธุรกิจนะสำหรับใครที่อันนี้อันนี้ค่อนข้างแบบ ไม่ค่อยแมสเท่าไหร่นะสำหรับคนที่ฟังนะครับ Business Product Marketing Content Analysis Brand Process นะครับก็จะเข้ามาอยู่ในทุกภาคส่วนของธุรกิจพอสมควรว่าอืมมันก็ค่อนข้างจะเข้ามาแทรกซึมแล้วก็คนก็เริ่ม เอ็นเองไปทางนู้นอย่าง Animoca Brand ก็เตรียมทุ่ม สองพัน ล้านเข้าเตรียม Metaverse แล้วเหมือนกันถึงว่าช่วงนี้กระแสจะเงียบไปแต่สามสิบ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสอง เนี่ยยังมีคนขยับอยู่นะครับในช่วงต้นเดือนธันวาคมของปีที่แล้วนี่เองนะ บริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่อย่างพวก Google อะไรพวกนี้ก็มีความเชื่อเรื่อง เอ อาร์ คืออนาคตเหมือนกันแต่ว่าเขาอาจจะยังไม่ได้ลงทุนถึงขนาด Metaverse อะไรขนาดนั้นแต่ว่าเรื่องอุปกรณ์ เอ อาร์ เนี่ยอาจจะเป็นไปได้ก็ต้อง ทำไว้เหมือนกันนะครับก็ยังเชื่อว่ายังไปได้เพราะมันมีเรื่องของเกมเรื่องของอะไรด้วยเขาบอกว่ามันพิสูจน์ความคุ้มค่าอยู่เหมือนกันเพราะว่าตั้งแต่ โรคระบาดของโควิด สิบเก้า อ่ะผู้คนหลายล้านคนก็เปลี่ยนวิธีการทำงานไปทำที่บ้านเนาะส่วนใหญ่ตอนนี้ก็ยังใช้ Microsoft Teams อะไรกันอยู่แต่ว่าเขาก็ผลโหวตออกมา เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ จาก Statistic Statista เนี่ยเว็บ Statista เนี่ยเขาบอกว่าอืม pandemic อ่ะทำให้ Metaverse Technology มาเร็วขึ้นหรือเปล่านะครับผลโหวตมา เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลย นอกนอกจากตัว Metaverse เนี่ยยังถูกคาดการณ์ว่ามันอาจจะมาในรูปแบบของแอป dating ในอนาคตด้วยนะแหมถ้าใครชอบแอปเดทอะไรพวกนี้นี่อาจจะถูกใจเร้าใจพอสมควรเพราะว่าถ้าเกิดได้เดทใน Metaverse นี่ก็น่าน่าสนใจใช่ไหมล่ะครับ อาจจะลองลุ้นดูว่าเขาก็จะมี launch ของออกมาเหมือนกันว่า Metaverse Dating Platform นะครับก็เดี๋ยวต้องลองดูติดตามกันดูนะมันก็ยังมีโอกาสอยู่ ทาง ทางบริษัทเนี่ย ผมขอกดนี่ก่อน เปิดเพลงไว้ด้วย
McKinsey.
McKinsey McKinsey and Company แนะนำว่า Metaverse อาจจะมีมูลค่าสูงถึง สี่ ล้านล้าน ถึง ห้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับอ๋อจะกระจายไปอยู่ในภาคส่วนทั้ง e-commerce วี อาร์ เอ อาร์ เกม Ad Education Digital Media Banking Construction Education Retail อ่า Utility Transportation นะครับ ใคร เฮ้ยกำลังเล็งเฮ้ยธุรกิจอะไรดีเนี่ย ดูเลย low mid high นะครับ ลองดูจากตัวพวกนี้นะว่า เฮ้ย มันอาจจะเข้าไปแทรกแซงอะไรเป็นข้อมูลประกอบนะ เพราะเขาก็research มาค่อนข้างลึกพอสมควรนะครับ ใครชอบตัว research อะเข้าไปที่เว็บนี้ได้นะ ของคุณแม็กแม็กเคนอ่าลืมไปละแม็กแม็กเคนอะไรสักอย่างแม็กเคนซีแม็กเคนซีก็ในปี สองพันสามสิบ นะครับ เขาบอกว่าปัจจัย สี่ ประการที่จะทำให้ Metaverse สมจริงมากยิ่งขึ้นก็อย่างเช่นเรื่องของความจริงความจริงเสมือน เซ็นเซอร์ ระบบสัมผัส อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ พวกนี้เป็นส่วนสำคัญที่เฮ้ยถ้าใครอยู่ในสาย Production หรือว่า Engineering อะไรพวกนี้ เขาบอกว่ามันจะมาก่อนเรื่องของ Metaverse อีกนะ พวกอุปกรณ์พวกนี้นะครับ ก็การทำงานร่วมกันกับมาตรฐาน แพลตฟอร์มอำนวยความสะดวก เครื่องมือในการพัฒนาอะไรพวกนี้ ใครอยู่ในสายนี้ก็ลองดูนะครับ มันน่าจะเป็นก้าวแรกของการเป็น Metaverse มากกว่าตัวแว่นออกมาแบบตัวคนเข้าไปเล่นเกมอะไรอย่างนี้นะ เขาบอกว่ามีปัญหาที่ต้องพิจารณาอย่างเช่นพวกกฎระเบียบ เป็นความท้าทายหนึ่งของ Metaverse เหมือนกันที่จะทำยังไง อีกอันหนึ่งเรื่องของ Metaverse Police อันนี้คนไม่ค่อยให้ความสำคัญมากนัก เพราะว่าไม่คิดว่ามันต้องมีหรือเปล่า เพราะว่ามันยังไม่ได้เล่นไง ทีเนี้ยไอตัว Metaverse Police หรือว่าอาชญากรรมไซเบอร์ค่อนข้างน่าสนใจน่าจะเป็นตลาดใหญ่พอสมควรถ้าเกิดอืมน่าจะเป็น demand สูงอะเพราะว่าคนไม่ค่อยมีความรู้เรื่องไซเบอร์กันยากแล้วด้วย ยังมาเจอ Metaverse Police อีกยิ่งเข้าไปกันใหญ่เลยนะครับ ทางแลบแลบหนึ่งอะเขาบอกว่ากระแสโฆษณาในปี สองพันยี่สิบเอ็ดอะบูมกระหน่ำเลยนะ Metaverse อะแต่มันมาในเชิงของพื้นฐานการเก็งกำไรนะ ไม่ใช่มาในเรื่องของอยากจะอาศัยในโลกเสมือนกันจริงๆนะมันก็เลยอ่ะลดน้อยถอยลงลงไปข้างล่างนะครับ ทีนี้มีบางบริษัทที่ไม่ใช่แพลตฟอร์มใหญ่อย่างตัว MetaX เนี่ย ก็เป็นคู่แข่งที่น่าสนใจเพราะว่ามัน power by Binance Cloud ใช่ไหมล่ะครับเขาก็เป็นดิจิตอลซื้อขายเหรียญแล้วก็มีโทเค็น เอ็น เอฟ ที เหมือนกัน ไม่แน่ใจว่าจะจับยังไงกับ Metaverse ก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมเปิดไปแล้วเออสะดุดขึ้นมานิดนึง พอทีไปเจอมาก็เลยมาแชร์ให้ฟัง ทางบิลเกตก็ออกมาบอกว่า อืมเขารู้สึกไม่สบายใจเกี่ยวกับเว็บสามกับ Metaverse นะ แต่ว่าเรื่องของปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ ค่อนข้างปฏิวัติวงการมากกว่านะครับ ก็ทั้งหมดมีประมาณเท่านี้ว่า เอ้ยตั้งหลังจากที่ฟังมาทั้งหมดแล้วเนี่ย ตอนตอนจบก็คือหักมุมเลยว่าบิลเกตเนี่ยยังเชียร์ เอ ไอ อยู่นะ แต่ว่าทาง Metaverse ก็จะมีมูลค่าสูงถ้าเกิดใครไล่ตามอะไรพวกนี้นะครับ ก็ต้องลองพิจารณาดูว่า Metaverse จะตายจริงไหม แล้วก็มูลค่าจะถึง ห้า ล้านล้านภายในปี สองพันสามสิบ หรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวมาลองติดตามกันดูนะ ใครอยากลองเล่น On Cyber นะ เป็นเว็บที่มีเขาไม่ได้โฆษณาผมนะ เป็นเว็บที่มีเรื่องภาพเสมือนภาพดิจิตอล แล้วก็มีเรื่องของแพลตฟอร์มที่คล้ายๆ Metaverse อยู่พอสมควร เนี่ย ฟึบ โอ้โห ใครอยากลองเล่นก็มาลองดูได้นะครับ แล้วก็เจอกันในช่อง Nay Wattanai อีกรอบหนึ่งนะครับ สำหรับใครที่ว่างเว้นแล้วไม่ได้ทำอะไรก็แวะมานั่งคุยกันได้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ